ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จที่เป็นการการันตีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคอร์ดี้ 9 พลัส ของท่านล่าเพ็ด บุนมีไช ประธานบริษัท 3F Import-Export จำกัด นักธุรกิจไฟแรงชื่อดังของประเทศลาวนะคะที่ล่าสุดได้เดินทางเข้าร่วมงานรับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี ในโครงการ 1 ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน มูลนิธิเพื่อสังคมไทย กับรางวัลไทยรางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต โดยมีพลเอกสุนัยนะคะประธานมูลนิธิเพื่อสังคม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวณหอประชุมกองทัพอากาศ
ຂໍອະນຸຍາດແນະນຳຕົວເນາະ, ຂ້າພະເຈົ້າ ລາເພັດ ບຸນມີໄຊເນາະ, ມາຈາກ ສປປ ລາວເນາະ, ມາຮັບລາງວັນກ່ຽວກັບຜະລິດຕະພັນເສີມອາຫານ ຜະລິດຕະພັນ ຄອດີ້ 9 ພລັສເນາະ, ຜະລິດຕະພັນເສີມອາຫານ ຜະລິດຕະພັນດີເດັ່ນແຫ່ງປີ. ก็ดีใจมากเนาะ เป็นครั้งแรกของชีวิตแหละ ที่ว่าหลังจากที่ว่าได้รับ ทางโรงงานเนาะ เขาเจ้าได้โทรหาว่าสินค้าของเราได้ผ่านการประกวด เข้ารับรางวัลสินค้าดีเด่นแห่งปี ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็ดีใจมาก คืออยู่เวียงจันทน์เนาะ มีความนิยม ได้รับความนิยมมากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ ก็คือเกี่ยวกับโรคเบาหวาน ความดันเนาะ เกี่ยวกับข้อเสื่อม เกี่ยวกับโรคกระเพาะเนาะ เกี่ยวกับโรคเสื่อม NCD เนาะ จะได้รับการบำรุงแบบซ่อมแซมฟื้นฟูได้ดียอดเยี่ยม คือตอนนี้กำลังมียอดขายดีที่สุดเลย ตอนนี้ก็ขาดสต็อกเนาะ จนผลิตภัณฑ์ผลิตไม่ทันเนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้ขายดี คือขาดสต็อกตอนนี้ อ๋อ ตัวนี้สามารถค้นหาข้อมูลได้ทางเฟซบุ๊กเนาะ เฟซบุ๊กแฟนเพจ พิมพ์คำว่า คอดี้ 9 พลัส คอดี้ 9 พลัสนะ คอดี้ 9 พลัสเนาะ ก็จะเจอเลย ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวลาว หรือว่าชาวไทย หรือว่าต่างชาติเนาะ ทุกประเทศทั่วโลกที่ว่าได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ ก็ที่ว่าผู้ที่มามีปัญหาเกี่ยวกับโรคเสื่อม โรคเสื่อม NCD เนาะ ก็ลองได้สัมผัสดูเนาะ จะเห็นผลดีขึ้นแน่นอนเนาะ เกี่ยวกับตัวนี้
ຂໍຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະ ໃຫ້ມາລອງໄດ້ກິນໄດ້ລອງເບິ່ງເນາະ ຜະລິດຕະພັນ ຄອດີ້ 9 ພລັສເນາະ.
ຜູ້ໃດທີ່ວ່າໄດ້ກິນໄດ້ຊົມໃຊ້ແລ້ວເນາະ ມັນຈະເກີດຜົນລັບພາຍໃນ 3 ຫາ 7 ວັນເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ.
สำหรับผลิตภัณฑ์คอร์ดี้ 9 พลัสนะคะ ถูกผลิตโดยบริษัท เคนยากุ ประเทศไทย จำกัด โรงงานรับผลิตยาแผนปัจจุบันแล้วก็อาหารเสริมชื่อดังนะคะ ที่พร้อมนำวัตถุดิบเกรดพรีเมียม แล้วก็คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อเป็นต้นตำรับแบบไม่ซ้ำใครภายใต้มาตรฐานสากลนะคะ ทั้ง GMP ISO 9001 แล้วก็อีกมากมาย ซึ่งได้มีการเซ็นสัญญาร่วมลงนามนะคะ ในสัญญาบันทึกข้อตกลงการผลิตสินค้าอย่างเป็นทางการ ระหว่างท่านล่าเพ็ด บุนมีไชยนะคะ แล้วก็คุณพีรพล หาญไกรพงศ์ไปเมื่อเร็วๆนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมพีรภพ หาญไกรพงศ์ ประธานกรรมการบริษัทเคนยากุประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพอดีทางลูกค้านะครับมีความต้องการจะค้นหาอาหารเสริมที่เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับ ทางเราก็เลยมีการคิดค้นและพัฒนาสูตรยาอาหารเสริมตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ ซัพพอร์ตกับลูกค้ากลุ่มผู้บริโภคนะครับ ก็เลยคิดมาเป็น คอร์ดี้ 9 พลัส ซึ่งเป็นสารสำคัญ 9 อย่างนะครับ ที่ใช้ในช่วยในการเรื่องการลดน้ำตาล ลด เรียกว่าลดพวกการอักเสบของ ผู้ป่วยในเบาหวานนะครับ เน้นหนักไปทางกลุ่ม NCDs นะครับ หรือผู้ป่วยที่มีโรคไม่ติดต่อนะครับ เราเรียกว่าเราทุ่มนักวิจัย ลงไปคิดค้นสูตรเนี่ย เรียกว่า full team เพื่อพัฒนาสูตรนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ในกลุ่มของสารสกัดสำคัญ 9 อย่างในก็คอร์ดี้ 9 พลัส นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น บางสารสกัดละกันนะครับ ในกลุ่มของบำรุงร่างกายเนี่ยเราใส่เลยพวกโสม ถั่งเช่า แล้วก็ เห็ดหลินจือลงไปที่ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ในส่วนของเรื่องน้ำตาลเนี่ยเรามี เรื่องของมะระขี้นกนะครับที่จะช่วยลดเรื่องการอักเสบแล้วก็ลดเรื่องน้ำตาล ในเลือดด้วยนะครับ โอ้ ต่อปีนี้เรามีกลุ่มลูกค้าที่เขาเข้ามาขอคำปรึกษาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ยังไงถ้า ลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไม่อย่ารอช้านะครับ สามารถที่จะ เข้ามาติดต่อทางเคนยากุได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าในกลุ่มของคอร์ดี้นะครับ เราสามารถเข้าไปดูใน Facebook คอร์ดี้ 9 พลัส ได้เลยนะครับ ในส่วนของ ติดต่อทางเคนยากุก็สามารถเข้ามาที่ Facebook เคนยากุได้เลยนะครับ หรือว่า LINE แอดเคนยากุได้เลยเหมือนกันเช่นกันครับ